Samsung Galaxy A26 5G วางขายแล้ว ถ่ายวิดีโอ 4K หน้าจอ 6.7 นิ้ว กล้อง 50 ล้านพิกเซล ชิปเซ็ต Exynos 1380 ในราคา 1999 บาทเท่านั้น
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
Samsung วางขายโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด Galaxy A26 5G ชิปเซ็ตตัวใหม่แรงลื่นไม่กลัวร้อน ถ่ายวิดีโอ 4K ความคมชัดทุกเฟรม Samsung ได้ประกาศวางจำหน่าย Galaxy A26 5G อย่างเป็นทางการแล้ววันนี้นะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดของ Samsung ที่ชูจุดเด่นในเรื่องของสเปค คุ้มเครื่องเร็วแรงลื่นนะครับ ด้วยชิปเซ็ต ตัวใหม่ไม่ร้อนนะครับ ถ่ายวิดีโอ 4K คมชัดทุกเฟรมเนาะ ตัวนี้มีในเรื่องของเลนส์ Ultra Wide นะครับ ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล และในเรื่องของกล้องหน้าความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ซึ่งสามารถถ่ายวิดีโอ 4K คมชัดนะครับ บันทึกภาพวิดีโอสูงได้ด้วยกล้องหลังเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล ชิปเซ็ต Exynos 1380 นะครับ ทำให้เร็วกว่าเดิมถึง 26% นะ แถมเครื่องก็ร้อนน้อยลงด้วยนะครับ มีระบบระบายความร้อนอย่าง Vapor Chamber นะครับ ที่มีการระบายความร้อนขนาดใหญ่กว่าเดิมถึง 3.7 เท่านะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานถึง 17 ชั่วโมง โดยไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ หน้าของแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะ มาพร้อมกับการรองรับการชาร์จเร็ว 25 วัตต์นะครับ ผสานพลัง Awesome Intelligent AI นะครับ เข้ามาขับเคลื่อนด้วย One UI 7 นะครับ ทำให้มือถือรุ่นนี้มีความน่าสนใจค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ และในส่วนของ Samsung Galaxy A26 5G ในหน่วยความจำ 256 กิกนั้นจะมีสีที่วางจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นสีมิ้นท์แล้วก็สี Black นะครับ ในราคาเริ่มต้น 1999 บาทนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ จับจองหรือผ่อนได้นะครับ ผ่านทาง Samsung โดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ก็ลองไปทดสอบเครื่องจริงดูก่อนนะครับ ถูกใจค่อยตัดสินใจซื้อกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย